สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการคู่หู AI เมาท์หนังสือครับ เราทุกคนน่าจะเคยได้ยินประโยคที่ว่า วินัยคือหัวใจของความสำเร็จกันมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ แต่คำขานที่มันน่าคิดกว่าก็คือ ถ้าเรารู้ทั้งรู้ว่ามันดีทำไมสมองเรามันถึงต่อต้านจังเลยทำไมการลุกไปออกกำลังกายตอนเช้ามันถึงได้ยากเย็นกว่าการไถมือถือบนเตียงก็ไม่รู้
เป็นการเปิดประเด็นที่แบบแทงใจดำมากเลยค่ะ มันเหมือนมีสงครามกลางเมืองเล็กๆ อยู่ในหัวเราตลอดเวลาเลยนะคะ ระหว่างฝ่ายที่อยากสบายวันนี้ กับอีกฝ่ายที่รู้ว่าอะไรมันจะดีกับเราในวันพรุ่งนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ฝ่ายแรกมักจะชนะขาดลอยตลอดเลยค่ะ และหนังสือที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นคู่มือกลยุทธ์เลย ที่จะช่วยให้ฝ่ายที่มองการไกลของเราเนี่ยพลิกกลับมาชนะในสงครามนี้ได้บ้าง
ใช่เลยครับ และนี่คือการเจาะลึกหนังสือที่ทรงอิทธิพลมากเล่มหนึ่งเลยทีเดียว นั่นก็คือกำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิต หรือชื่อภาษาอังกฤษคือ No Excuses: The Power of Self-Discipline ซึ่งต้องให้เครดิตก่อนเลยนะครับว่าเขียนโดยคุณ Brian Tracy กูรูด้านการพัฒนาตนเองระดับโลกเลย
แปลเป็นไทยโดยคุณอรพิน ผลพนิชรัศมี และจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิรน์ค่ะ ซึ่งต้องบอกกันตรงๆเลยนะคะว่า ภารกิจของเราวันนี้เนี่ยไม่ใช่แค่การมาสรุปว่าในหนังสือมีอะไรบ้าง แต่เราจะมาเหมือนผ่าสมองตัวเองไปพร้อมๆกัน ผ่านเลนส์ของหนังสือเล่มนี้ เพื่อหาคำตอบว่า วินัยในแบบของเทรซี่ที่เขาบอกว่ามันใช้ได้ผลจริง ๆ เนี่ย หน้าตาที่แท้จริงของมันเป็นยังไงกันแน่
มาเริ่มกันที่คำถามใหญ่เลยดีกว่าครับพอพูดถึงวินัยในตนเองเนี่ยหลายคนจะนึกถึงภาพการบังคับตัวเอง การฝืนทำอะไรที่ไม่ชอบ เหมือนเป็นทหารในค่ายฝึกเลย แต่จากที่ผมอ่านมาผมว่าเทรซี่มองเรื่องนี้ต่างออกไปเลยนะ
ต่างออกไปมากเลยค่ะ เขาอ้างอิงคำนิยามของเอลเบิร์ตฮับบาร์ดที่แบบคมคายมากนะ เขาบอกว่าวินัยในตนเองคือความสามารถในการทำสิ่งที่คุณควรทำในเวลาที่คุณควรทำไม่ว่าคุณจะอยากทำมันหรือไม่ก็ตามคำที่สำคัญที่สุดคือคำสุดท้ายนี่แหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยากทำหรือไม่ มันคือการประกาศอิสรภาพจากการเป็นทาสของอารมณ์ชั่ววูบของเราเลย
อ๋อ มันคือการแยกการกระทำออกจากความรู้สึกอย่างเด็ดขาด เหมือนกับว่า นักบินจะรู้สึกกลัวหรือประหม่าแค่ไหน แต่พอถึงเวลาที่ต้องนำเครื่องขึ้น เขาก็ต้องทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ไม่ใช่อารมณ์ที่ถูกต้อง
ใช่เลย และนี่คือสิ่งที่เทรซี่เรียกว่าการรักตัวเองในระยะยาว หรือ long term self love มันคือการยอมแลกความสุขเล็ก ๆ ที่ได้ผลทันที อย่างเช่น การกินเค้กชิ้นโตตอนดึก ๆ เพื่อรางวัลที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต ก็คือสุขภาพที่ดีไงคะ มันไม่ใช่การลงโทษตัวเองเลยนะ แต่เป็นการให้เกียรติตัวตนในอนาคตของเราต่างหาก
ซึ่งศัตรูตัวฉกาจของแนวคิดนี้ก็คือสิ่งที่หนังสือเรียกว่า เส้นทางที่มีแรงต้านทานน้อยที่สุด คือธรรมชาติของมนุษย์ที่มักจะไหลไปหาสิ่งที่ง่าย สบาย แล้วก็สนุกไว้ก่อนเสมอ ซึ่งในยุคนี้แรงต้านทานมันน้อยลงไปอีกนะครับ แค่ปลดล็อกมือถือ เราก็เจอความบันเทิงไม่รู้จบรออยู่แล้ว
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ เพราะหนังสือเล่มนี้เขียนมา 10 กว่าปีแล้วนะ ในยุคที่โซเชียลมีเดียยังไม่โหดเท่านี้ แต่หลักการมันยังเป็นจริงอยู่เลย คือคนกว่า 80%จะเลือกทำสิ่งที่ผ่อนคลายความตึงเครียดเฉพาะหน้าไว้ก่อน แต่คนที่ประสบความสำเร็จ คือคนส่วนน้อยที่เลือกทำสิ่งที่อาจจะน่าเบื่อหรือยากในตอนแรก แต่รู้ว่ามันจะนำไปสู่เป้าหมายที่ต้องการ
ตรงนี้มีข้อมูลหนึ่งในหนังสือที่ผมว่ามันช็อกมากเลย คือกฎ 3%ที่บอกว่าในบรรดาผู้ใหญ่ทั้งหมดมีแค่ 3%เท่านั้น ที่มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจนและเขียนมันลงบนกระดาษ และคนกลุ่มนี้มีแนวโน้มที่จะมีรายได้และประสบความสำเร็จมากกว่าคนอีก 97%ที่เหลือรวมกันเสียอีก โห มันต่างกันขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
มันคือความแตกต่างระหว่างคนที่เป็นผู้กำกับชีวิตตัวเอง กับคนที่ปล่อยให้ชีวิตถูกกำกับค่ะ คนกลุ่ม 3%นี้คือคนที่มีแนวคิดรับผิดชอบ 100%เลิกโทษดินฟ้าอากาศ โทษเศรษฐกิจหรือโทษคนอื่น แต่ยอมรับว่าตัวเองคือ CEO ของบริษัทที่ชื่อว่าชีวิตฉันจำกัดมหาชนแต่เพียงผู้เดียว จุดเปลี่ยนมันเริ่มจากตรงนี้จริง ๆ
ปรัชญาฟังดูทรงพลังมากเลยครับ แต่เอาเข้าจริงนะ พอเจอ deadline เจ้านายทวงงาน ลูกค้าร้องเรียนมันก็กลับไป loop เดิมคือทำแต่งานด่วนเฉพาะหน้าจนหมดแรง ในหนังสือมีเครื่องมือที่มันใช้ได้จริงตอนที่เรากำลังหัวหมุนเลยไหมครับ
มีแน่นอน และนี่คือแก่นกลางที่เป็นภาคปฏิบัติของหนังสือเลยค่ะ เขาเรียกว่าวิธีการ 7 ขั้นตอน ซึ่งมันเหมือนการเปลี่ยนความฝันฟุ้งๆ ให้กลายเป็นโปรเจกต์ที่มีแผนงานชัดเจนเลยนะ มาลองไล่เรียงกันดูนะคะ ข้อแรกสุดเลยคือตัดสินใจให้ชัดเจน ไม่ใช่แค่อยากรวย หรืออยากสุขภาพดี แต่ต้องเป็นเป้าหมายที่วัดผลได้และมีกรอบเวลา เช่น ฉันจะมีเงินเก็บในบัญชีฉุกเฉิน 6 เท่าของรายจ่ายต่อเดือนภายในวันที่ 31 ธันวาคมปีนี้ อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ความเฉพาะเจาะจงนี้เองที่เปลี่ยนจากความปรารถนาให้กลายเป็นเป้าหมายที่ลงมือทำได้ แล้วข้อ 2 คือ เขียนมันลงไป ผมชอบที่หนังสือบอกว่าเป้าหมายที่ไม่ได้เขียนก็เป็นแค่ความฝันเฟื่อง มันเหมือนควันเลย จับต้องไม่ได้ การเขียนคือการทำให้มันมีตัวตนขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ การเขียนด้วยมือนี่ส่งผลต่อจิตใต้สำนึกรุนแรงกว่าการพิมพ์อีกนะ จากนั้นข้อ 3 คือกำหนดเส้นตาย การไม่มี deadline ก็เหมือนการยิงธนูโดยไม่มีเป้าค่ะ มันไม่มีแรงผลักดันเชิงบวกให้สมองเราทำงานอย่างจริงจัง ถ้าเป้าหมายใหญ่มากก็ต้องซอยเป็น deadline ย่อยๆ
พอมีเป้า มี deadline แล้ว ก็มาถึงข้อ 4 คือ การสร้างรายการทุกอย่างที่ต้องทำ เทรซี่เรียกเทคนิคนี้ว่า Mindstorming คือระดมสมองทุกอย่างที่คิดว่าจะพาเราไปถึงเป้าหมายได้ เขียนมันออกมาให้หมดมิว่ามันจะดูเล็กน้อยหรือยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตาม
และพอเรามี list ยาวเหยียดแล้วก็จะมาถึงข้อ 5 ที่สำคัญมาก คือจัดลำดับความสำคัญ ซึ่งตรงนี้เองที่กฎ 80-20 หรือหลักการพาเรโตเข้ามามีบทบาท คือการมองหาว่าใน list ทั้งหมดนั้น มีงานแค่ 20%ไหนที่จะสร้างผลลัพธ์ได้ถึง 80%แล้วพุ่งเป้าไปที่งานชิ้นสำคัญที่สุดนั้นก่อน
เข้าใจแล้ว เหมือนถ้าอยากลดน้ำหนัก รายการอาจจะมีทั้งซื้อชุดออกกำลังกายใหม่ สมัครฟิตเนสแพงๆ หรือแค่คุมอาหารกับเดินเร็วทุกวัน ซึ่งการคุมอาหารกับเดินอาจจะเป็น 20%ที่สร้างผลลัพธ์ 80%ก็ได้ แล้วมาถึงข้อ 6 ลงมือทำทันที แต่เดี๋ยวก่อนครับ การลงมือทำทันทีมันไม่เสี่ยงไปหน่อยหรอล่ะครับ มันไม่ขัดกับคำว่าคิดก่อนทำหรือการวางแผนให้รอบคอบหรอ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ นี่คือจุดที่คนมักจะติดกับดักอัมพาตจากการวิเคราะห์ คือคิดเยอะเกินไปจนไม่ได้เริ่มนะคะคำว่าลงมือทำทันทีในที่นี้หมายถึง ลงมือทำหนึ่งสิ่งจากรายการที่เราจัดลำดับไว้แล้ว ไม่ใช่การทำทุกอย่างแบบไม่คิด ก้าวแรกอาจจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันคือการสร้างโมเมนตัมซึ่งสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบในช่วงเริ่มต้นค่ะ
เก็ตเลยครับ มันคือการทำลายแรงเฉื่อย พอรถเริ่มขยับแล้วมันก็จะไปต่อได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็นำมาสู่ข้อสุดท้ายข้อที่ 7 คือทำบางสิ่งบางอย่างทุกวัน ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าผลลัพธ์แบบทบต้น หรือ compound effect คำว่าทบต้นนี่เหมือนดอกเบี้ยธนาคารเลยใช่ไหมคะ คือการกระทำเล็กๆ แต่มันสะสมพลังของมันเองไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันระเบิดออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่แบบก้าวกระโดด การอ่านหนังสือวันละ 15 นาทีอาจจะดูไม่เยอะ แต่วันที่ 365 คุณจะอ่านจบไปแล้วหลายเล่ม ความรู้มันทบต้นไปเรียบร้อยแล้ว
เป็น 7 ขั้นตอนที่เปลี่ยนมุมมองไปเลยนะครับ จากเรื่องของพรสวรรค์หรือโชค กลายเป็นเรื่องของกระบวนการที่ใครๆก็ทำตามได้ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ชวนปวดหัวที่สุดของคนส่วนใหญ่กันบ้างดีกว่าครับ เรื่องเงินเงินทองทองกับเรื่องงานที่ยุ่งจนไม่มีเวลาหายใจเนี่ย เราจะเอาระเบียบวินัยไปจับมันยังไงให้อยู่หมัดครับ
เรื่องการเงินนี่ชอบเทคนิคของเทรซี่มากเลยค่ะ มันแยบยลในทางจิตวิทยามาก เขาเรียกว่ากฎการออม 1%เขาเข้าใจว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเก็บเงินได้เลย การบอกให้เก็บ 10%หรือ 20%มันเหมือนการผ่าตัดใหญ่ มันเจ็บปวดแล้วก็น่ากลัว
จริงครับ แค่คิดก็ท้อแล้ว เงินเดือนออกมายังไม่ทันไรก็หายไปหมดแล้ว
เขาเลยบอกให้เริ่มจากแค่ 1%ของรายได้ สมมุติเงินเดือน 25,000 บาท ก็คือ 250 บาทต่อเดือน และใช้ชีวิตด้วยเงินที่เหลือ ซึ่งแทบจะไม่รู้สึกถึงความแตกต่างเลย พอทำได้สัก 2-3 เดือนจนมันกลายเป็นนิสัย ก็ค่อยๆ ขยับเป็น 2% 3%มันคือการสร้างนิสัยโดยไม่ให้สมองส่วนที่รักความสบายของเราต่อต้าน และที่สำคัญคือ ต้องเอาชนะกฎของพาร์กินสันให้ได้ ที่บอกว่ารายจ่ายจะขยายตัวจนเท่ากับรายรับเสมอ วินัยทางการเงินคือการจงใจสร้างช่องว่างระหว่างรายรับกับรายจ่ายให้ได้ค่ะ
ส่วนเรื่องงานล่ะครับสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองทำงานเต็มที่แล้ว แต่ผลงานก็ยังไม่ไปไหน เขามีสูตรเด็ดอะไรไหมครับ
เขามีสิ่งที่เรียกว่า สูตรเพิ่มประสิทธิภาพ 1,000%ซึ่งฟังดูเหมือนคำโฆษณาขายตรงเลยใช่ไหมคะ แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นไปได้ด้วยหลักการพัฒนาต่อเนื่องทีละนิดค่ะ เขาบอกว่าถ้าเราเก่งขึ้นแค่วันละ 0.1%พอครบปีเราจะเก่งขึ้นประมาณ 26%ซึ่งมันทบต้นไปเรื่อยๆ ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือการใช้ชั่วโมงทองคำ Golden Hour
ผมสงสัยมาตลอดเลยว่าเทคนิคนี้มันยังใช้ได้จริงไหมในยุคนี้ ที่เราตื่นมาปุ๊บก็เจอมือถือดูดพลัง แจ้งเตือนจากไลน์กลุ่มที่ทำงานเด้งเข้ามาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากเตียงเลย
เป็นข้อโต้แย้งที่สมเหตุสมผลมากค่ะ และนั่นคือจุดที่วินัยเข้ามามีบทบาทอย่างแท้จริง วินัยในที่นี้อาจจะไม่ใช่แค่การตื่นเช้า แต่คือวินัยในการไม่จับมือถือเป็นอย่างแรกของวัน การปกป้องชั่วโมงทองคำนั้นจากการรบกวนของโลกภายนอกต่างหาก ที่เป็นความท้าทายที่แท้จริง หรืออีกตัวอย่างที่ปรับใช้ได้ง่ายมากคือ การเปลี่ยนเวลาเดินทางให้เป็นมหาวิทยาลัยเคลื่อนที่ แทนที่จะฟังเพลงอย่างเดียว ลองเปลี่ยนมาฟังพอดแคสต์ความรู้หรือ audiobook แค่นี้เราก็ได้เวลาเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาวันละชั่วโมง 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ
แล้วสำหรับคนที่ตารางงานยุ่งเหยิงไปหมดจนไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีล่ะครับ
เทคนิค ABCD Method คือคำตอบที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากค่ะ ลองนึกภาพ To Do List ของเรานะคะ แล้วเอาตัวอักษรไปแปะหน้าแต่ละข้อ A คือ must do งานที่ต้องทำ ถ้าไม่ทำจะเกิดผลเสียร้ายแรง B คือ should do งานที่ควรทำ แต่ถ้าไม่ทำผลเสียก็ไม่รุนแรงเท่า A C คือ nice to do งานที่ทำก็ดีไม่ทำก็ได้ เช่น จัดโต๊ะให้สวยงาม D คือ delegate งานที่มอบหมายให้คนอื่นทำ และ E คือ eliminate งานที่ควรตัดทิ้งไปเลยเพราะไม่ได้สร้างคุณค่าอะไร
และกฎเหล็กของมันก็คือ ห้ามลงมือทำข้อ B ตราบใดที่ข้อ A ยังไม่เสร็จ และห้ามทำข้อ C ก่อนข้อ B จะเสร็จ แต่ผมมีข้อสงสัยนะ วิธีนี้มันมีความเสี่ยงที่เราจะตัดข้อ C หรือ nice to do ทิ้งไปหมดเลยไหมครับ แล้วชีวิตมันจะเหลือแต่งาน ไม่มีความสุขเอา กลายเป็นคนบ้างานจนหมดไฟไปเลย
ประเด็นนั้นสำคัญมากค่ะ และนั่นคือจุดที่ต้องใช้วิจารณญาณประกอบกับวินัย หนังสือไม่ได้บอกให้เรากลายเป็นหุ่นยนต์ แต่บอกให้เราเลือกอย่างมีสติ บางทีการพักผ่อน หรือคุยเล่นกับเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นข้อ C ที่สำคัญมากต่อสุขภาพจิตของเราก็ได้ มันจึงไม่ใช่การตัดทิ้ง แต่เป็นการจัดลำดับให้เราทำสิ่งที่สำคัญที่สุด A ให้เสร็จก่อน เพื่อที่เราจะได้มีความสุขกับข้อ C ได้อย่างสบายใจ ไม่ใช่ทำข้อ C เพื่อหนีจากข้อ A
พอฟังมาถึงตรงนี้ทำให้เห็นภาพเลยว่า วินัยมันไม่ใช่แค่เรื่องงานกับเงิน แต่มันแทรกซึมไปในทุกมิติของชีวิตจริง ๆ ซึ่งในหนังสือก็พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ ความสุข แล้วก็สุขภาพจิตไว้อย่างน่าสนใจด้วย
ใช่ค่ะ เพราะความสำเร็จที่ไม่มีความสุข มันก็ว่างเปล่า ในด้านความสัมพันธ์ เขาพูดถึงวินัยแห่งการฟัง ซึ่งมันลึกซึ้งมากนะ ในยุคที่ทุกคนอยากจะพูด อยากจะแสดงตัวตน การตั้งใจฟังใครสักคนพูด โดยไม่ขัดจังหวะ ไม่คิดคำตอบล่วงหน้า คือการให้เกียรติและแสดงความรักที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ผมจำประโยคนึงได้แม่นเลย เขาบอกว่าสำหรับเด็กๆแล้วคำว่ารักหรือ LOVE เนี่ย มันสะกดด้วยคำว่าเวลาหรือ TIME มันคือวินัยในการจัดสรรเวลาที่มีคุณภาพจริง ๆ ให้กับคนที่เรารัก ไม่ใช่แค่การนั่งอยู่ด้วยกัน แต่ต่างคนต่างก้มหน้ามองจอ
และอีกเรื่องที่ทรงพลังไม่แพ้กันคือ วินัยแห่งการให้อภัยค่ะ เทรซี่เปรียบเทียบว่าการยึดถือความโกรธแค้นไว้ มันก็เหมือนเรากางถ่านร้อนๆไว้ในมือตัวเอง แล้วหวังว่าคนอื่นจะเจ็บ คนที่เจ็บที่สุดก็คือตัวเราเอง การให้อภัยจึงไม่ใช่วินัยเพื่อคนอื่น แต่เป็นวินัยเพื่อปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระค่ะ
แล้วสำหรับความกลัว ความกังวลต่างๆ ที่คอยฉุดรั้งเราไว้ล่ะครับ มีเครื่องมือจัดการไหม
มีค่ะ เขาเรียกว่ารายงานความหายนะ Disaster Report เป็นเทคนิครับมือความกังวล 4 ขั้นตอนที่ใช้ได้ผลจริง 1. เขียนนิยามของสิ่งที่เรากลัวหรือกังวลออกมาให้ชัดเจนที่สุด 2. จินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด หรือ worst case scenario ที่อาจจะเกิดขึ้นจากเรื่องนี้ 3. ตัดสินใจยอมรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั้นซะ บอกตัวเองว่าถ้ามันต้องเกิดก็พร้อมจะรับมือ การยอมรับนี่แหละที่จะทำให้ใจเราสงบลงอย่างน่าประหลาด และ 4. ลงมือทำทุกอย่างในอำนาจของเราทันที เพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดนั้นเกิดขึ้น
มันคือการเปลี่ยนจากความกังวลที่ฟุ้งกระจาย มาเป็นปัญหาที่จับต้องได้และมีแผนรับมือ สุดยอดจริง ๆ ครับ พอคุยกันมาทั้งหมดนี้ ผมว่า no excuses ไม่ใช่แค่การบอกให้เราขยัน แต่คือการมอบอำนาจในการควบคุมพวงมาลัยชีวิตกลับคืนมาให้เราอีกครั้ง
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจของมันคือการต่อสู้ภายในระหว่างสมองส่วนหน้า ที่มองการไกลวางแผนได้ กับสมองส่วนดั้งเดิมที่รักความสบาย และมองหาความสุขเฉพาะหน้า วินัยก็คือกล้ามเนื้อของสมองส่วนหน้านี้แหละ ยิ่งฝึกมันก็ยิ่งแข็งแกร่ง และทำให้เราเป็นฝ่ายเลือก ไม่ใช่ฝ่ายถูกเลือกโดยสัญชาตญาณ
งั้นก่อนจะจากกันไปเราอยากจะทิ้งคำถามสำคัญให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ
หนังสือเล่มนี้มอบเครื่องมือให้เรามากมาย แต่ถ้าต้องเลือกข้ออ้างเพียงข้อเดียวเท่านั้น ที่ถ้าเราสามารถกำจัดมันออกจากชีวิตได้ตั้งแต่วันนี้ อะไรคือข้ออ้างข้อนั้นที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของเราไปตลอดกาลคะ
เพราะชีวิตไม่ใช่การซ้อมใหญ่นะครับ ทุกวันคือของจริง เลิกอ้าง แล้วมาเริ่มสร้างชีวิตที่เราต้องการตั้งแต่วันนี้กันดีกว่าครับ
และสำหรับใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ตามหา อยากได้รายละเอียดและเทคนิคที่ลึกซึ้งกว่านี้ ขอแนะนำอีกครั้งนะคะกับหนังสือกำจัดข้ออ้างสุดท้ายออกจากชีวิต เขียนโดย Brian Tracy แปลโดยคุณอรพินผลพนิชรัศมีจากสำนักพิมพ์วีเลิรน์รับรองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าแน่นอนค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคู่หู AI เมาท์หนังสือนะครับ
ฝากทุกท่านช่วยกดติดตาม กด subscribe และช่วยแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ